พลตรีประภัสร์ พบสุวรรณผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกกีดากรจันทรารองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองเดินทางเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งชี้แจงข้อมูลให้กับสื่อมวลชนบริเวณพื้นที่เกิดเหตุจากกรณีเมื่อ 22:30 น.วันที่ 10 มิถุนายนที่ผ่านมากองร้อยทหารม้าที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากจัดกำลังพลเฝ้าทำงานตรวจจากนั้นได้ปะทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดบริเวณบ้านแม่หม้อตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายโดยฝ่ายทหารปลอดภัยและไม่พบกลุ่มขบวนการบาดเจ็บหรือเสียชีวิต โดยเจ้าหน้าที่สามารถตรวจยึดของกลางยาบ้าบรรจุอยู่ในเป้กระสอบดัดแปลงจำนวน 10 เป้ เป้ละ 20,000 เม็ดรวมจำนวนทั้งสิ้น 2 ล้านเม็ดพร้อมรถยนต์กระบะอีซูซูดีแม็กสีดำ 1 คันและหากยาเสพติดจำนวนนี้หลุดเข้าไปในพื้นที่ตอนในของประเทศจะมีมูลค่าสูงถึง 300 ล้านบาทโดยเจ้าหน้าที่ทหารได้นำของกลางนำส่งสภ.แม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายศักรัตน์ กปิลการผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูล พร้อมด้วยนาวาเอกแสนไดบัวเนียมรองผู้อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูลและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับพลเรือเอกอดุงพันเอี่ยมผู้บัญชาการทหารเรือรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลและคณะ ในโอกาสเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดสตูลทั้งนี้เพื่อรับทราบปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องรวมถึงมอบนโยบายในการปฏิบัติงานทั้งนี้ได้เดินทางตรวจเยี่ยมห้องติดตามสถานการณ์และรับฟังบรรยายสรุปการปฏิบัติงานในด้านต่างๆของศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดสตูลและศูนย์ควบคุมความมั่นคงท่าเรือจังหวัดสตูล นิตยาแสงมณีรายงาน นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีพร้อมนางลักษมาธารีเกตวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีผู้ช่วยศาสตราจารย์บรรทมน่วมสิริรองคณบดีฝ่ายบริหารและวางแผนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีร่วมแถลงข่าวมหกรรมวิถีวัฒนธรรมปทุมธานีซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 19 ถึง 23 มิถุนายนนี้ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปลอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าการจัดกิจกรรมมหกรรมวิถีวัฒนธรรมปทุมธานีเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อบูรณาการความร่วมมือจากภาครัฐเอกชนชุมชนและท้องถิ่นในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์ผ่านวิถีการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและการบริการตลอดจนส่งเสริมให้เกิดการสร้างรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาวัฒนธรรมผลิตภัณฑ์ชุมชนสร้างโอกาสทางธุรกิจให้แก่ชุมชนโดยรอบให้เกิดความยั่งยืนต่อไป นางลักษมาธารีเกตวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานีรับนโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีสิ่งสำคัญคือการส่งเสริมและการอนุรักษ์คุณค่าของความเป็นวัฒนธรรมไทยการสร้างมูลค่าเพิ่มด้านการท่องเที่ยวการนำมรดกภูมิปัญญามาเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ประชาชนชุมชนในท้องถิ่นซึ่งภายในงานจะมีกิจกรรมอาทิการแสดงดนตรีปี่พาทย์พิธีไหว้ครูครอบครูปี่พาทย์การจัดจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรมและสินค้าโอท็อปการสาธิตภูมิปัญญาท้องถิ่นการสาธิตทำอาหารข้าวหวานท้องถิ่นนิทรรศการภาพเก่าเล่าอดีตและพิธีภาพถ่ายชีวิตเมืองปทุมธานีการแสดงวัฒนธรรมศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านและการแสดงของศิลปินที่มีชื่อเสียงท้องถิ่นเป็นต้น สนชัยคล้ายแก้วรายงาน ชาวบ้านในหมู่บ้านม่วงคำใต้หมู่ที่ 14 ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยาพบผึ้งหลวงแห่ทำรังขนาดใหญ่รอบแท้งน้ำกลางหมู่บ้านมากกว่า 5 รัง ซึ่งมีทั้งรังเล็กและรังใหญ่เรียงรายรอบมุมแท้งน้ำและคานสูงกว่า 15 เมตร แต่ผึ้งหลวงเหล่านี้ไม่เคยลงมาทำร้ายชาวบ้าน แต่ละรังจะมีขนาดใหญ่ยาวกว่า 2 เมตร ซึ่งสร้างความฮือฮาให้แก่ชาวบ้านที่พบเห็นเป็นอย่างมาก สำหรับบริเวณพื้นที่บ้านม่วงคำเป็นพื้นที่ที่มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์แต่ผึ้งป่าผึ้งหลวงกลับไม่ไปทำรังแต่มาทำรังที่แท้งน้ำกลางหมู่บ้านหลายรังชาวบ้านที่เห็นจะไม่ไล่ผึ้งเพราะไม่เคยลงมาทำร้ายชาวบ้านและตามความเชื่อของชาวบ้านเรื่องผึ้งเข้าทำรังในบ้านหรือในหมู่บ้านเด็กผึ้งเชื่อว่าเป็นแมลงที่ทำงานกันเป็นทีมซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าผึ้งหลวงมาทำรังบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่ร่มเย็นและเป็นสิริมงคลรวมถึงเชื่อว่าผึ้งจะมาให้โชคลาภแก่ชาวบ้าน ปณวิทย์อยู่ดีรายงาน